ดีโซ่วันนี้ออกมาดีตาย
และมันจะไม่มีใครทำฉันให้ดีขึ้นเลย เมื่อความปวดร้าวครั้งนั้นก็ยังวนเวียนอยู่ทุกๆวันที่มี และเมื่อเวลาไม่เคยจะช่วยอะไรให้ฉันลืมเธอสักที ก็ต้องทำใจว่าจากนี้ฉันคงคุ้นเคยความเจ็บและชินไปเอ
ดูสิ
ง คนเราไม่เห็นต้องมีเหตุผลว่าเรารักกัน เพราะอะไร ดอกไม้ที่แย้มที่บานไม่มีใครถาม ว่าทำไม แต่เมื่อคนเราต้องเลิกต้องรา ดอกไม้โรยราเป็นเพราะอะไรมีคำถามมากมายที่ยังค้างใจ และมันจะไม่มีใครทำฉันให้ดีอย่างเดิม เมื่อความปวดร้าวครั้งนั้นก็ยังวนเวียนอยู่ทุกๆวันที่มีและเมื่อเวลาไม่เคยจะช่วยอะไรให้ฉันลืมเธอสักที
ดู
ก็ต้องทำใจว่าจากนี้ฉันคงคุ้นเคยความเจ็บและชินไปเอง แค่เพียงช่วงหนึ่งที่ใจ ฉันนั้นได้มีเธอ ต่อเติมเรื่องราวมากมายในชีวิตฉัน ความรักคงอยู่เสมอแม้ต้องพรากจากกัน ลึกๆภายในของหัวใจถึงแม้จะนานเท่าไร เธอยังจะอยู่ตรงนั้น
โอ้โหตรงนี้ครูลุกขึ้นตบมือสุดฤทธิ์รู้เปล่า
ไม่มีใคร
<laughs>
ทำฉันให้ดีอย่างเดิม
ใช่
เมื่อความปวดร้าวครั้งนั้นก็ยังวนเวียน
ครูร้องช่วยสุดฤทธิ์
อยู่ทุกๆวันที่มีและเมื่อเวลาไม่เคยจะช่วยอะไรให้ฉันลืมเธอสักที
พี่สาวอ่ะ
ก็ต้องทำใจว่าจากนี้ฉันคงคุ้นเคยความเจ็บและชินไปเอ
เจ็บและ ไปเอง
ง ฉันไม่มีวันจะหยุด รักเธอได้เลย
ปากห้อยมาก ปากห้อย
โซ่ V1 ครับ
ปากเงี้ย ไหนดูดิ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คิดว่าโซ่ต้องเคยเจ็บ มองสายตาดูตาเขาเจ็บเหมือนกันนะครับ
จะเจ็บหรือชินหรือเปล่าต้องถามคณะกรรมการครับอา
ครับเชิญคุณติ๊กครับ
ครับโซ่ครับโซ่เป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะครับเวลาอยู่บนเวทีร้องเพลงเนี่ย หลายๆคน คงรู้สึกเหมือนกันกับพี่ติ๊กนะครับว่าเส้นทางการเดินทางในการเป็นนักร้องของโซ่เนี่ยน่าจะไปได้ดีแต่อยากให้โซ่มีการพัฒนาเรื่องการร้องเพลงมากกว่านี้นะครับเพราะอาจจะเป็นเพราะว่าเพลงนี้อาจจะไม่ได้ซ้อมมากหรือว่าอาจจะ
ซ้อมมาก
ไม่ได้อินกับเพลงนี้มาก
ต้องบอกพี่เขาซ้อมมาก
จริงๆแล้วโซ่เนี่ยมีโอกาสมากนะครับพี่ติ๊กขอเอาใจช่วยนะโซ่เดินทางไปสู่เป้าหมายให้ได้
ขอบคุณครับ
เอาใจช่วย
เชิญคุณแมวครับ
ใช่
โซ่ครับ
พ่อ คนนี้ใช่ไหมสายสุด
ตัดเรื่องการร้องเพลงออกไป พี่จะบอกว่าโซ่ยังเป็นไอดอลของพี่อยู่
เนอด้วย
ความพยายามของโซ่มันสำฤทธิ์ผลนะครับ แต่ว่าพี่อยากจะบอกว่าโซ่ต้องพยายามให้มากกว่านี้ คือซีซั่นที่แล้วเนี่ยก็มีคนที่ร้องเพลงได้ประมาณหนึ่งแต่ว่าเขาฉลาดตรงที่เขาใช้อย่างอื่นมาช่วยเสริมในการแสดงของเขาคือ
สมุดมาจดบ้าง
acting เขาดีนะครับ เต้นเขาก็ดีนะครับ มันก็เลยทำให้การแสดงโดยรวม ดูดีไป ทั้งๆที่เขาร้องได้ก็พอประมาณก็คล้ายๆกันนะครับ โซ่วันนี้สามารถที่จะทำ acting ได้ดีทำอารมณ์ได้ดี
คือ
พี่อยู่กับอารมณ์ตรงนี้ได้ ตลอดจบทั้งเพลง
ก็ดีจดไป
ยินดีด้วยครับ ตัดเรื่องการร้องออกไป
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ทาทาครับ
โซ่ ไม่เป็นไร จะฟังไม่ฟังฟังก็เหอะฟังก็ได้ แต่พี่ชอบโซ่มาก คือ วันนี้โซ่เกินความคาดหมายสำหรับพี่ พี่ว่าวันนี้โซ่ร้องดีขึ้น
แต่ก็ห้อยเหมือนเดิม
ขอบคุณมากอ่ะพี่ดีใจนะ แต่พี่เนี่ยพี่จะบอกว่าทำไมพี่ชอบโซ่ เพราะว่าโซ่เป็นคนที่ innocent อ่ะคือแบบเป็นคนที่แบบมีความมีข้างในอ่ะมี inner อ่ะแล้วเวลาโซ่ร้องเพลงสายตรงสายตา
ช่วยมาล่ามพี่ทาทาหน่อย
ช่วยมาล่ามพี่ดาดาโซ่ไปล่ามพี่ดาดา
คือเวลาโซ่ร้องเพลงเนี่ยสายตาโซ่มันไปอะครับ
ช่วยมาล่ามพี่ดาดาหน่อย
สายตาไปกับเพลงแต่โซ่ก็คุมการร้องได้ดีมากนะในวันนี้แล้วเวลาโซ่ออกไม้ออกมือมันไม่ได้ดูเขินน่ะมันทำไปด้วยมีสาเหตุอะบางคนคว้าไปโดยไม่มีสาเหตุอาจจะอะไรก็ไม่รู้แต่โซ่ทำได้ดีแล้วพี่เห็นความตั้งใจของโซ่และพี่เชียร์โซ่เต็มๆนะพี่ชอบโซ่มาก
เก้าอี้คอมเมนต์ปีนี้สวยๆเนาะ อยากนั่งบ้างอ่ะ
โซ่มีทุนโซ่เป็นศิลปินที่ดีได้ในอนาคตพี่เชื่อ
ขอบคุณครับ
มีของ
ขอบคุณครับโซ่ V1 ครับ
พูดถึงตัวเอง
ก็ร้อง ดีกว่านี้ครับ
ดีกว่านี้
ต้องดีกว่านี้
ไม่ใช่แต่เอาประเมินผลจากที่ร้องวันนี้ก่อนว่าเป็นยังไงรู้สึกว่ายังไงดีไหมดีกว่าที่คิดไหม
ก็พอสมควรครับยังผมว่าบางจังหวะยังมีเก่งๆนิดนึง
ทำไมถึงเกรงอ่ะไม่ให้เกรงเกรง
เกรงครับ
ทำไมถึงเกรงอ่ะ
แบบ เหมือนกับ ไม่ค่อยแบบผมไม่ค่อยได้ขึ้นเวทีอย่างเงี้ย ขึ้นน้อยมากครับ
ไม่อาทิตย์ที่แล้วอ่ะกับอาทิตย์นี้ต่างกันไหมอารมณ์
ต่างครับอาทิตย์ที่แล้วแบบสนุก
มัน
อาทิตย์นี้ต้องเศร้าครับ
แล้วทำไมอาทิตย์ที่แล้วถึงสนุกอ่ะ
ก็เพลงมันสนุกครับ
มันก็เลยไม่ค่อยเกรง
ไม่ค่อยเก่งครับมันมีเต้นมาช่วยด้วยครับ
แล้วอาทิตย์เนี้ย
อาทิตย์นี้ก็ไม่มีอะไรเลยครับร้องแล้วก็สื่ออารมณ์อย่างเดียวครับ
มันก็เลยเกรง
ครับ
แล้วก่อนหน้าที่จะขึ้นอ่ะมีอาการแบบว่าปวดมวนในท้องแบบว่าเหมือนแลรู้ไหมทุกคนรู้ป่ะ
ไม่ครับเหมือนแบบปวดหัวครับ
รู้ป่ะ
รู้ค่ะ
คล้ายจะอาเจียน เพราะอะไรมันเครียด
ผมไม่เครียดนะครับก่อนขึ้นเวทีผม
เครียดเครียด
เครียดครับไม่เครียดเลยแบบ
ไม่เครียด
ไม่เครียด
เครียดทันทีเลย
ไม่เครียดครับแบบมันชิลผมก็ปล่อยแบบสบายสบายเหมือนทุกอาทิตย์แต่ว่าอยู่ดีแบบ ปวดหัว
นั่นแหละสิ่งที่พี่จะบอกให้นะสิ่งที่โซ่คิดว่ามันไม่เครียดอะแต่ความจริงอะมันเกิดขึ้นโดยที่ไม่รู้ตัวคือโซ่พยายามทำชิลมันคือหมายถึงว่าโซ่จะ acting ว่ามันชิลชิลคิดไปว่าอ้าฉันชิลอยู่แต่ความจริงอะมันมีความเครียดซ่อนอยู่บางอย่างไอ้ความเครียดมันก็เลยทำให้ปวดหัวปวดหัวปั๊บทีนี้มันเกิดมวลในท้องอยากจะออกขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหม
ครับ
สิ่งที่ดีคือต้องไปบริหารร่างกายแล้วก็ทำสมาธิให้มันดีแล้วก็เห็นไหมว่าที่พี่บอกโซ่ว่าอะไรบอกว่าให้ร้องให้ตรงทำนองก็พอ ดีจะตาย อาจจะมีมือเยอะไปหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตัดเอาได้คือบางทีไม่จำเป็นต้องเยอะขนาดนั้นคือหน้าที่โซ่ร้องอ่ะได้อารมณ์ดีอย่างที่ทำไมคุณครูถึงชอบแล้วต้องบอกว่าตัดคำร้องออกไปก็เหมือนวันที่เราวิจารณ์กันวันนั้นน่ะคือโซ่ก็เลยไปนอยว่าไม่มีอะไรจะบอกเรื่องร้องถูกป่ะซึ่งจริงๆอ่ะเรื่องร้องที่ไม่บอกเพราะว่าเรายังวิจารณ์ไม่ได้เนื่องจากว่าการร้องนั้นเนี่ยมันยังไม่ advance เข้าใจคำว่า advance ไหมมันยังไม่พัฒนาถึงขั้นสูงสุดที่เราจะวิจารณ์ได้เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่พวกเราจะวิจารณ์ได้คือเราจะตัดเรื่องร้องออกไปก่อนคือเรื่องร้องอ่ะปรับปรุงถ้าวันนี้ร้องดีหมายถึงว่าร้องตรงทำนองเป๊ะ ทุกอย่างได้ pitch ได้จังหวะลงล็อกพอดีปั๊บเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่าวันนี้โซ่ร้องได้ดีแล้วเพียงแต่ว่าเทคนิคต่างๆเราจะไม่วิจารณ์แต่ว่าสิ่งที่เราจะบอกโซ่ว่าโซ่มีคือโซ่ กับไบรท์เนี่ยมีอะไรที่เหมือนกันอย่างหนึ่งคือมันมีข้างในที่ไม่ดัดจริตอะ เข้าใจไหม มันไม่กับที่พี่ทาทาบอกว่า innocent คือ
ไม่อิน
innocent คือมันซื่อมันดูบริสุทธิ์มันดูแบบว่าไม่ประดิษฐ์ ไม่ใช่อยู่โรงเรียนดัด ดารุณี อะไรเงี้ยนึกออกปะ รู้จักไหมจ๊ะโรงเรียนเนี้ย
inner และ inner ผมไม่เข้าใจครับมันดูยังไงว่ามีหรือไม่มีครับ
นี่เพราะว่าโซ่ร้องไปโดยที่โซ่เอาเนื้อออกมาจากปากแล้วมันก็เลยซึมซับเข้าไปในตาในหัวหมดไงคือโซ่ไม่ได้ประดิษฐ์อะไรเลยไงคือคนที่มันดัดจริตคือคนที่ประดิษฐ์จะร้องไปแล้วก็ฉันจะโอ้ฉันต้องรู้สึกอย่างนั้นอย่างนี้เหมือนพี่ทำอ่ะนั่นน่ะดัดจริต แต่โซ่อ่ะมันไม่ดัดจริตโซ่นึกออกไหมว่าโซ่ร้องไปแล้วความเข้าใจของเนื้อเพลงทุกสิ่งทุกอย่างมันออกมาทางตาเป็นสิ่งที่ดีซึ่งโซ่อย่ามาเข้าใจเลยว่า inner มันคืออะไรตอนนี้มันเป็นสิ่งที่มีอยู่โดยที่ไม่ได้ตั้งใจให้มันมีแล้วมันมีมาแล้วมันดีเก็บเอาไว้ คืออะไรที่ร้องแล้ว feel ได้แล้วรู้สึกได้ เก็บไว้
ครับ
อันนี้ดีที่สุดและก็จะเตือนว่าถ้าได้โจทย์ใหม่ก็เหมือนเดิมร้องให้ตรงร้องให้ลงจังหวะร้องให้ เสียงถูกต้องก่อนแล้วอย่างอื่น ค่อยตามมาอย่ากลัวว่าอารมณ์คืออะไรเพราะจริงๆแล้วพี่เชื่อว่าพอถึง ออกไปเล่นจริงอารมณ์ของโซ่ก็มาเอง และเลิกนอยว่าเครียดอะไรนะชอบพูดอะไรนะโอ๊ยเครียดทำไม่ได้
ครับ
ยากทำไม่ได้
อ๋อทำไม่ได้
ร้องไม่ได้
ร้องไม่ได้
เครียด
หยุดพูดคำนี้ถ้าพูดอีกเพื่อนช่วยกันฟังแล้วจดเอาไว้แล้ววันพุธพี่เข้ามาก็จะลงโทษ ตามสมควรต้องไม่พูดอีกว่า
ครับ
โอ๊ยเครียดร้องไม่ได้ทำไม่ได้ไม่เอา
ครับ
แล้วไม่ต้องหัดร้องมากจนเป็นบ้าสติเสียนึกออกไหม ไปร้องเรื่อยๆสบายๆในห้องน้ำทำอะไรต่างๆไปไม่เอาแล้ว
ครับ
แบบเดิมนะ อ่ะมาดูคนต่อไป
เมื่อกี้เขาบอกว่า
เหลืออีกเพียง3นักล่าฝันเท่านั้นนะครับที่จะออกมาแสดงความสามารถกัน
จ้ะ
แล้วหลังจากนั้นเราก็จะได้ทราบกันว่าใครจะเป็นผู้ลากกระเป๋าออกจากบ้านไปในคืนนี้ครับต้องติดตามกันครับ
ครับผม